สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ Pajero Sport นะฮะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อที่หลายๆท่านเรียกร้องมาเหลือเกินนะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่คันนี้มาแล้วนะครับเป็นรถบ้านและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงสภาพจะสวยแค่ไหนติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 Diesel นะ คันนี้เป็นรุ่น GT Premium 4 Wheel Drive นะฮะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปของ Pajero Model 2015 นะครับผม ก็แน่นอนนะฮะ คันนี้ปีโมเดล 2015 จดทะเบียนในปี 2016 นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโล ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 840,000 บาทนะครับ 840,000 บาท ตอนป้ายแดงนะปี 2015 ย้อนกลับไป 5 ปีที่แล้วนะฮะ ราคาจำหน่ายของเขาตอนป้ายแดงอยู่ที่ 1,399,000 บาทณวันเปิดตัววันแถลงข่าวเลยนะฮะ คันนี้เนี่ยราคาหายค่อนข้างน่าใจหายเหมือนกันนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 840,000 เท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะฮะ ทั้ง Book Service คู่มือการใช้กุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ แล้วก็มีหูฟังอินฟราเรดนะฮะที่แถมมาจาก Mitsubishi Motor นะ เพราะว่าคันนี้มีจอหลังที่แยกเครื่องเล่นกันจากด้านหน้านะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้หูฟังแยกกันอยู่แล้วนะ มีหูฟังอินฟราเรดมาให้ 2 ตัวนะครับผม แล้วก็คันนี้เนี่ยประวัติดีมากๆนะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะ เช็คศูนย์ตลอด โครงสร้างไม่เคยมีชิ้นไหนถูกแกะออกนะฮะ และคันนี้ยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมจากเจ้าของเก่าด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้าไล่ไปจนถึงด้านท้ายนะฮะ เรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงและกันชนหน้าเนี่ยแทบจะไม่เห็นริ้วรอยเลยนะ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินนะฮะรอยเบียดไม่มีเลยนะครับผมสภาพสีสวยมากๆนะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับผมอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะเพราะว่าสีเดิมจากโรงงานเนี่ยคือสีที่ดีที่สุดแล้วนะฮะไฟหน้าเป็น Bright LED นะครับผมไฟหน้าสว่างไสวนะครับส่องได้ไกลนะส่องได้เป็นเมตรอะนะครับส่องได้ 50-60 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่า100 เมตรเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะเป็น LED นะครับผมพร้อมไฟ daytime running light นะฮะมีไฟ daytime ที่อยู่ในโคมนะฮะแล้วก็ไฟ LED นะครับที่เป็นไฟส่องสว่างนะครับผมที่กันชนยังมีในส่วนของ parking sensor มาให้นะเป็น parking sensor ด้านหน้านี่คือแบบรอบคันเลยมี 6 ตำแหน่งนะสำหรับด้านหน้าอย่างเดียวนี่คือ 6 ตำแหน่งนะครับเพราะว่ามันมีตัวด้านข้างด้วยมันมาพร้อมระบบ Blind Spot นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนั่นเองนะครับก็เลยต้องมีด้านข้างเนาะยังไม่หมดนะฮะด้านล่างถัดลงมาเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้และด้านหน้ายังมีการตกแต่งเพื่อความหรูหรานะครับที่กรอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำนะสังเกตไหมคือปกติมันไม่ใช่ชุดแต่งนี้นะนี่เจ้าของเก่าแต่งมานะกรอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำเงานะทำให้รถมันดูดุดันขึ้นนะครับดูน่าใช้มากขึ้นนะแล้วริ้วรอยด้านหน้านี่แทบไม่เห็นเลยนะฮะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมแล้วตรงโลโก้ตรงนี้นะฮะโลโก้ตรงนี้เนี่ยยังเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะฮะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะครับผมด้านหน้านะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรระบบชะลอความเร็วนะครับ เมื่อที่ว่ารถเวลาเราขับไปใกล้คันหน้าเนี่ย มันจะชะลอความเร็วให้อัตโนมัติ แต่ไม่มี Adaptive Cruise Control นะฮะ Adaptive Cruise Control ต้องรอปี 2018 นะครับผม ไอ้นี่มันปีโมเดล 15 16 มันยังไม่มีนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างกันครับผมด้านข้างโป่งล้อเนี่ย คุณจะเห็นว่าเจ้าของเก่าเขาแต่งมาเป็นสีดำเงานะ คือสีดำเงารอบคันเลยนะ เป็นชุดแต่งของ Pajero Sport นะฮะคันนี้ก็เลยคิดว่ามันคุ้มมาก ๆ แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีล้อแม็กอีก ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ซีรีส์ยางที่ใส่อยู่ 26550 R20 นะครับ ยางปีโมเดล 2019 นะฮะ ยางปีใหม่ ๆ นะครับผม เป็นยางยี่ห้อ Maxxis นะ Maxxis Bravo นะฮะคือยางใหม่มากนะครับ ยางใหม่มาก แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยคุณได้ไปเลยนะฮะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาท ไม่มีรอยถลอกนะครับผมเป็นล้อแม็ก Made in Thailand นะ เป็น Made in Thailand นะฮะ ล้อแม็กของคนไทยนั่นเองนะครับผม ด้านข้างมีบันไดด้านข้างนะครับ สวยงามนะ เอาไว้ก้าวขึ้นลงรถได้สะดวกมากขึ้นนะครับผม แล้วที่กระจกมองข้างก็จะตกแต่งกรอบกระจกด้วยโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะฮะที่ฝังมาที่กระจกเลยนะครับผมทำให้เวลาเราขับแล้วมีรถสวนมาเขาจะได้รู้ว่าเรากำลังเลี้ยวอยู่เนาะ ด้านล่างของกระจกยังไม่หมดนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกล้อง 360 องศาด้วย เวลาถอยจอดเนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอวิทยุด้านหน้านะทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมของรอบรถนะครับก่อนที่เราจะถอยจอดเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกนะสำหรับ Pajero คันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบต่างๆ มากมายนะผมบอกเลย และตัวท็อปเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับที่ประตูนะฮะประตูนะมีมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมพร้อมระบบ Smart Entry นะฮะเป็นระบบ Smart Entry คือพกกุญแจติดตัวไว้ไม่ต้องควักออกมานะครับกดปุ่มรถมันก็จะล็อกนะครับหรือว่าถ้าเอามือสวมมันก็จะเปิด นะครับผมเป็นระบบอัจฉริยะของกุญแจนะฮะแล้วก็เวลาเรากดล็อกรถเนี่ยเวลาเรากดล็อกรถกระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติด้วยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนี่นะครับกระจกเป็น Smart Key นะฮะเพียงแค่กดล็อกรถกระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติครับตรงนี้เนี่ย Fortuner ยังไม่มีเลยนะฮะ Pajero มีมาให้แล้วนะครับผมนะดินด้านข้างนะครับริ้วรอยไม่เห็นเลยนะริ้วรอยสวยมากๆ ด้านบนมีราวหลังคานะเป็นสแตนเลสเอาไว้ใส่พวก rack หลังคาเพิ่มนะฮะเอาไว้ขนของบรรทุกอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะคุณก็ไปซื้อใส่เอาได้นะครับทีนี้มาดูด้านท้ายนะด้านท้ายการตกแต่งเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเขาแต่งชุดแต่งมานะครับก็จะมีสีดำไอ้สีดำเงาๆเนี่ยตกแต่งมาด้วยนะฮะที่ตรงกันชนด้านล่างเนาะทำให้รถมันดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมๆอ่ะมันก็สวยงามขึ้นแล้วก็มี parking sensor ด้านหลังให้อีก 6 ตำแหน่งนะ parking sensor รอบคันเลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นกล้อง 360องศามันต้องมีกล้องข้างหลังอยู่แล้วนะแล้วก็ที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะฮะเป็นสปอยเลอร์ที่ไฟเบรกไม่มีนะครับผมไฟเบรกจะอยู่ในกระจกตรงนี้นะไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงกระจกนะครับที่สปอยเลอร์จะไม่มีไฟเบรกเนาะมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับผมด้านท้ายก็เช่นกันสภาพสวยมากๆนะครับสภาพสวยมากๆสีสันเนี่ยเดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีการถอดแกะอุปกรณ์ชิ้นไหนออกเลยนะไม่เคยมีการซ่อมแซมด้วยซ้ำนะสภาพสวยจริงๆแล้วก็ได้ชุดแต่งได้ล้อแม็กได้ยางใหม่นะครับผมคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะราคาอยู่ที่ 840,000 บาทเท่านั้นเองไปได้รุ่นท็อปด้วยนะครับผมอ่ะสภาพภายนอกก็จะประมาณนี้นะสวยไหมผมว่ามันสวยมากๆเลยนะนี่รถสภาพแรกเข้านะฮะยังไม่ได้มีการ เก็บรายละเอียดนะครับยังไม่ได้มีการบิ้วทำความสะอาดนะแค่ล้างเฉยๆล้างแล้วเอาผ้าเช็ดแค่นั้นเองนะครับสภาพยังสวยขนาดนี้เลยนะฮะคุณลองคิดดูว่าถ้าเราเก็บงานให้มันจะสวยขนาดไหนนะครับขัดสีเพิ่มเติมเข้าไปสีมันจะเงาฉ่ำกว่านี้อีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อเลยครับว่าเป็นยังไงมันไม่เคยแกะอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าตามเลยครับ เรามาดูโครงสร้างคันนี้กันนะฮะ Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive นะฮะ คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับผม มาพร้อมเครื่องยนต์ Common Rail นะฮะ DID นะครับผมขนาด 2.4 ลิตรนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับผม แรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ ควบคุมด้วยกล่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นแบบอัจฉริยะนะฮะเขาจะคำนวณการขับขี่ของเรานะครับผมมันจะมีระบบแบบว่า ช่วยระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเวลาเรากระแทกคันเร่งแรงๆและเร็วๆอ่ะนะครับเครื่องยนต์มันจะดึงรอบลงนะฮะเพื่อ save ความปลอดภัยให้เรานะครับผมแล้วก็เวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ยมันยังมีระบบเปิดไฟฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะสำหรับ Pajero Sport คุณไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะอย่างถ้าเป็น Toyota คุณต้องไปซื้ออะไรอ่ะไอแท่ง ODB อ่ะนะครับเอามาเสียบเพิ่มเติมนะมันถึงจะใช้ได้นะครับแต่ Pajero เนี่ยมันติดมาจากโรงงานเลยนะคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆเนาะอ่ะเครื่องยนต์นะครับก็แจ้งไปแล้วนะครับสำหรับโครงสร้างคันนี้นะโครงสร้างเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงนะหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันไม่เคยโดนประแจเลยนะไม่มีรอยถลอกแก้มข้างสองข้างก็เช่นกันไม่เคยมีการถอดนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆนะฮะห้องเครื่องอาจจะดูในกล้องเนี่ยทำไมสกปรกจังวะพี่มีแต่ฝุ่นนะผมอยากให้เห็นสภาพแรกเข้าว่าสภาพแรกเข้าที่ทาง54นิวัฒน์รับเข้ามาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงคุณได้เห็นรถสภาพแรกเข้าเนี่ยถือว่าคุณโชคดีมากๆนะฮะคุณจะได้รู้สภาพว่าก่อนที่คุณจะซื้อไปเนี่ยก่อนที่คุณจะเห็นว่ามันสวยเนี่ยก่อนที่คุณจะเห็นว่ามันสะอาดสะอ้านไม่เห็นคราบฝุ่นเลยเนี่ยมันเป็นยังไงมาก่อนนะฮะผมเนี่ยจะพามาชมนะส่วนใหญ่นะสังเกตนะจะนำรถสภาพแรกเข้ามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเราทำความสะอาดให้อยู่แล้วไม่ได้ขายสภาพนี้อยู่แล้วนะเสียชื่อตายห่าเลยนะเราต้องทำความสะอาดให้เราต้องเก็บงานให้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยห้องเครื่องก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรต่างๆนะฮะตามการใช้งานทั่วไปนะของรถบ้านนะเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 มันก็ต้องมีคราบฝุ่นกันบ้างแล้วนะครับรถตั้ง5ปีแล้วนะนะครับห้องเครื่องส่วนใหญ่คนทั่วไปเขาไม่ค่อยล้างกันหรอกนะแล้วก็ลองมองตัวเองแล้วกันนะว่าเราขับรถเนี่ยใช้อยู่ทุกวันเนี่ยคุณจะเอาน้ำฉีดห้องเครื่องให้มันพังเหรอไม่มีทางนะฮะไม่มีทางนะผมบอกเลยนะครับผมอ่ะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะสภาพสวยๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะด้านข้างนะครับด้านข้างเมื่อกี้ผมล็อกรถใช่ไหม นี่ครับเวลาเราเปิดนะฮะเห็นว่ากระจกมันก็จะอ้าออกเองนะตรงนี้เป็นระบบ อะไรอะช่วยอำนวยความสะดวกของผู้ขับขี่นะครับ นี่โครงสร้างด้านข้างนะครับก็ดึงยางลงมาดึงมันให้สุดนะดึงมันให้สุดดึงมันให้สุดนะครับโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเห็นชัดๆหน้าหลังตรงกันนะหน้าหลังต้องตรงกันนะไม่ใช่หน้าอยู่ตรงนี้หลังอยู่ตรงอีกด้านหนึ่งนะฮะอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะฮะต้องอยู่ตรงกันนะครับผมเพราะว่าเขาใช้อาร์คไฟฟ้าในการยึดเหล็กนะครับ คุณจะเห็นแผ่นเหล็กนะฮะเห็นแผ่นเหล็กกี่แผ่นก็ตามเนี่ยประกบกันอยู่แล้วก็ใช้อาร์คไฟฟ้าเป็นการยึดเกาะเอาไว้นะครับตรงนี้นะการประกอบรถมันก็ง่ายๆนะฮะคุณต้องเข้าใจมันนะครับผมก็จะดูออกถ้าคุณเห็นสภาพแรกเข้าถ้าคุณเห็นสภาพรถเดิมๆเนี่ยบ่อยๆเห็นสภาพรถเดิมๆบ่อยๆนะฮะพอคุณเห็นรถที่มันมีตำหนิคุณจะดูออกทันทีเว้ยว่าเอ้ยคันนี้มันไม่เดิมแล้วคันนี้มันแปลกๆแล้วนะฮะนะครับคุณก็ต้องลองสังเกตดูนะครับจากคลิปวิดีโอผมก็ได้นะฮะหลายๆคลิปผมก็พาดึงอย่างนี้แหละถ้าคุณมองทุกวันทุกวันทุกวันนะคุณจะจำได้ว่าสภาพเดิมมันเป็นลักษณะนี้พอมันมีรถมีตำหนิเข้ามาเนี่ยคุณจะสังเกตออกนะครับอันนี้ประตูด้านหน้านะประตูด้านหลังก็เช่นกันนะครับก็จะต้องดึงขอบยางลงมาอยู่ดีนะนี่นะดึงมาลงมานะฮะนี่นะครับโครงสร้างเดิมๆซอกประตูสวยๆนะซอกประตูสวยๆประตูไม่เคยมีร่องรอยของการถอดทำสีนะครับผมนี่คือสภาพสีแรกเข้าจากโรงงานผลิตเลยนะไม่เคยมีการเก็บสีนะครับผมละอองฝุ่นการขัดสีนี่แทบจะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยดีกว่านะคันนี้เนี่ยเหมือนกับว่ารถออกมาจากโชว์รูมสภาพไหนก็สภาพนั้นเลยนะครับสภาพสวยมากๆคันนี้รถนางฟ้าเลยแหละนะรถนางฟ้าเลยนะฮะคันนี้โครงสร้างเดิมจริงๆนะครับผมและภายในเนี่ยผมพับเบาะไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวพาไปชมกันมันกว้างมากๆสำหรับท่านใดที่ต้องการรถเอาไว้ประกอบธุรกิจหรือว่าอย่างเช่นว่าขนเสื้อผ้าขนของที่มีจำนวนเยอะๆปาเจโร่มันก็รองรับได้นะฮะเพราะว่าเบาะมันสามารถพับเรียบไปได้เลยนะเห็นไหมเบาะมันสามารถที่จะพับเรียบนะครับและเพิ่มพื้นที่การขนของได้เยอะมากๆเยอะจริงๆนะเบาะแถว3เนี่ยจะพับเรียบไปเลยนะฮะแล้วเบาะแถว2ก็ยังพลิกขึ้นไปอีกนะครับเพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกนะเนี่ยคือพับแบบเต็มอัตราศึกคือเอาไว้ขนของแบบหลากหลายเลยอะแบบเยอะๆนะก็จะพับในลักษณะนี้นะหรือถ้าคุณต้องการที่จะนั่งโดยสารด้วยนะครับถ้าคุณต้องการที่จะนั่งโดยสารด้วยคุณก็เพียงแค่ ยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมานี่นะครับยกขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเบาะแถว2ลงเดี๋ยวนะ ต้องเอาอันนี้ขึ้นด้วย นี่นะครับ นี่แล้วก็พับมันขึ้นมาปึ๊บสมมุตินะถ้าคุณจะนั่งโดยสารเบาะแถวที่2นะ แล้วต้องการขนของ ไม่เยอะมาก มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็ยังขนได้เยอะอยู่ดีนะพับเบาะแถว3ไปก็ยังขนได้เยอะอยู่ดีแต่ถ้าต้องการเยอะกว่านี้ก็พับเบาะแถว2เก็บไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้การขนของเนี่ยขนได้จุมหาศาลเลยนะครับผม ทีนี้ถ้าเราต้องการนั่ง3แถวเราก็แค่ดึงเชือกนะจะมีเชือกให้ดึงนะครับดึงมัน พลิกมานะครับแล้วก็เอื้อมไปหยิบไอ้นี่เบาะรองนั่งลงมานะครับเนี่ยเบาะรองนั่งนะแล้วก็กดมันลงไปแค่นี้คุณก็ได้เบาะแถว3เพิ่มเติมแล้วแล้วคุณจะเห็นแผ่นนี้เห็นไหมมันคือแผ่นปิดตอนที่เราพับลงไปเมื่อกี้เอาไว้ปิดรอยต่อนะคุณก็เอาเก็บที่ยางตรงนี้นะฮะนี่หนีบไว้เพียงเท่านี้คุณก็ได้เบาะแถว3เพิ่มมาแล้วนั่งโดยสารได้7ท่าน6ท่านก็ว่าไปนะถ้าคุณตัวเล็กก็นั่งได้7คนถ้าตัวใหญ่ก็นั่งได้6คนนะนี่นะ Pajero Sport มันใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะครับสำหรับด้านในนะโอเคนะครับแล้วโครงสร้างด้านท้ายเป็นไงวะพาดูโครงสร้างอยู่เราไปพูดด้านในทำไมนะครับโครงสร้างก็เช่นเดียวกับด้านหน้าฝากระโปรงนะครับเนี่ยหัวน็อตไม่เคยมีรอยถลอกเลยนะนี่คือสภาพเดิมๆนะหัวน็อตไม่เคยถลอกนะครับซีลประตูเดิมๆนะฮะเนี่ยซีลประตูเห็นไหมขอบมันน่ะมันจะมีนูนๆออกมาตามขอบมันนะคุณลองเอาเล็บจิกดูนะฮะมันจะเป็นรอยเล็บแล้วมันก็จะหายไปนะครับมันจะไม่ค้างไว้นี่นะอันนี้คือของเดิมเม็ดอาร์คเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับหัวน็อตกรประตูก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะถ้าจะดูให้ละเอียดก็ต้องดูใต้ท้องรถว่ามีรอยเชื่อมมีรอยตัดต่อของเชสซีหรือเปล่านะครับแต่คันนี้ confirm ว่าเดิมจริงๆ 100% ไม่ผิดหวังแน่นอนนะโอเคสำหรับโครงสร้างคันนี้เต็มร้อยผมให้ร้อยเลยนะครับเต็มร้อยให้ร้อยเลยไม่เคยแกะอะไรเลยอ่ะนะมันก็ไม่รู้จะติอะไรมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าว่าสภาพเบาะออปชั่นการใช้งานเป็นยังไงบ้างตามด้านในดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูภายในเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive คันนี้ปีโมเดล 2015 จดทะเบียน 2016 เลขไมล์ 120,000 กิโล ราคาจำหน่ายที่ 840,000 บาทนะครับ เป็นรถสีเงิน silver นะ คันนี้เนี่ยอยากให้ดูสภาพภายในนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรถดีมากๆ ผมบอกเลยว่าดูแลดีมากๆนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากคราบสกปรกต่างๆ นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ อย่างกับรถทำความสะอาดมาแล้วนะฮะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีแบบสติกเกอร์แบบแปะลกลุงลังนะฮะแล้วก็ด้านบนฝ้าเพดานเนี่ยไม่มียันไม่มีคราบสกปรกเลยนะฮะเพดานสะอาดมากนะครับปกติแล้วถ้ารถบ้านที่ใช้งานกันทั่วไปเนี่ยฝ้าเพดานนะส่วนใหญ่นะไม่ได้ว่าทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะมีเขียนยันมีเขียนนู่นนี่นั่นนะแต่คันนี้ไม่มีสะอาดมากๆแล้วก็หลุมวางแก้วน้ำเห็นไหมดูหลุมวางแก้วน้ำดิไม่มีฝุ่นแบบคราบเหนียวคราบฝุ่นอะไรต่างๆนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาดูแลรถดีมากๆเขารักรถเขามากต้องบอกอย่างนี้เขารักรถเขามากและที่เขาขายเพราะว่าเขาเอามา turn รถคันใหม่จาก54นิวัฒน์ไปนะเขาไม่ได้ขายแบบว่าใช้ไม่ดีนะคือเขาเอามา turn รถคันใหม่ไปนะครับเพราะว่าเขาใช้เบื่อแล้วนั่นเองนะเรามาดูสภาพเบาะคนขับกันดีกว่านะครับสภาพเบาะคนขับก็ตามการใช้งานนะครับก็จะมีรอยยับนะฮะมีรอยยับมีรอยย่นจากน้ำหนักตัวคนขับนะครับเวลาเราขึ้นรถประเภทนี้เนี่ยตูดเราก็จะนั่งทับไอ้ตรงนี้ก่อนประจำเลยนะไม่มีใครเขาขึ้นมานั่งตรงนี้ก่อนนะต้องถลายไปนะฮะก็คือจะนั่งทับตรงนี้มันจะเป็นรอยแบบยับยับนะครับรถทั่วไปก็เป็นนะก็จะเป็นรอยยับยับย่นย่นนะครับผมแล้วก็ตรงเบาะตรงกลางนะฮะแล้วก็ปีกเบาะด้านซ้ายเนี่ยสภาพสวยนะฮะสภาพสวยมากๆคนขับตัวไม่ใหญ่นะครับดูจากร่องรอยการนั่งแล้วคนขับตัวไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าสภาพเบาะตรง รับแผ่นหลังนะครับแล้วก็ตรงที่รองก้นเนี่ยสภาพดีมากนะฮะสภาพดีมากๆแทบจะเหมือนกับใช้งานน้อยนะ นะครับสภาพสวยนะครับแล้วก็เบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับก็เดินหน้าถอยหลังปรับด้านหน้าสูงต่ำได้ด้านหลังสูงต่ำได้แล้วก็พนักพิงนะ6ทิศทางนะครับผมสำหรับเบาะคนขับนะแล้วก็แผงประตูด้านนี้เนี่ยก็จะมีการบุนุ่มที่พักแขนนะฮะเป็นบุนุ่มมาตัดเย็บด้วยหนังนะครับที่แผงประตูนะก็ตกแต่งด้วยสีดำ piano black มีสีดำ piano black ที่จับประตูเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบสีเงินนะเป็นที่เอาไว้ดันเปิดนะครับผมก็จะตกแต่งด้วยสีเงินนะกระจกคนขับขึ้นลงออโต้แต่อีก3บานไม่ใช่นะอีก3บานไม่ใช่นะครับมีแค่ฝั่งคนขับที่ขึ้นลงออโต้แล้วก็มี ระบบกันหนีบนะครับระบบกันหนีบให้แค่บานคนขับนะบานอื่นไม่มีนะคุณอย่าเอาหัวไปรอนะฮะมันหนีบจริงๆมันไม่ย้อนกลับมาให้นะมันแค่คนขับอย่างเดียวนะครับคุณอย่าพิเรนนะทีนี้ที่พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะของ Mitsubishi Pajero Sport นะก็จะเป็น4ก้านหุ้มด้วยหนังนะครับตัดเย็บสวยงามมากนะฮะวัสดุทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบสีเงินนะฮะขอบสีเงินแซมด้วยโครเมียมเล็กๆน้อยๆมันทำให้หรูขึ้นนะทำให้ดูมีราคาขึ้นนั่นเองนะครับผมและที่พวงมาลัยเนี่ยยังมีระบบต่างๆให้ใช้งานก็มี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดวิทยุนะครับเปิดกล้องรอบคันนะฮะมีปุ่มเปิดกล้องรอบคันด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ Cruise Control นะสามารถที่จะเปิดใช้ได้นะครับด้านหลังพวงมาลัยยังมีแป้น Paddle Shift ด้วยแป้น Paddle Shift ของ Pajero จะไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยนะเหมือนแบรนด์อื่นนะมันจะล็อกไว้อยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเราเข้าโค้งนะเวลาเราขับขึ้นเขาเข้าโค้งเนี่ยมือเราจะไม่ได้พลาดไปโดนตอนเราเข้าโค้งเนี่ยถ้าเราเกิดว่าเราเข้าโค้งอยู่แล้วมือเราไปโดน paddle shift เปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันทำให้จังหวะการเข้าโค้งเราเสียมันจะเกิดอันตรายนะ Mitsubishi ก็เลยคิดว่าให้มันอยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละดีแล้วนะฮะปลอดภัยกว่านะครับผมนี่คือการออกแบบของ Mitsubishi Motor นะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเขาใส่ใจไหมเห็นไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขายังใส่ใจเลยนะและที่พวงมาลัยด้านขวายังมีในส่วนของการปรับตั้งค่าของหน้าจอ MID นะหรือ Multi Information Display ระบบการขับขี่เป็นข้อมูลการขับขี่แล้วกันนะครับแจ้งข้อมูลต่างๆนะครับผมเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองระดับน้ำมันในถังนะครับอัตราความเร็วอะไรต่างๆนะก็จะแสดงผลตรงหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับนี่หน้าจอตรงกลางนะที่มีใบกัญชาเนี่ยแหละนะครับตรงนี้นะก็สามารถเลือกตั้งค่าได้สามารถดูได้ว่าค่าสถานะในการใช้งานของเราเนี่ยประหยัดแค่ไหนนะครับคุณสามารถดูได้แล้วก็หน้าปัดเนี่ยดูง่ายนะครับไม่ยุ่งยากไม่มีไฟอะไรเยอะแยะมากมายนะก็ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบด้านขวาวัดความเร็วแค่นั้นเองนะครับดูง่ายๆสบายๆนะส่วนฝั่งขวาของคนขับฝั่งขวาของคนขับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะปรับองศากระจกมองข้างพับเก็บกระจกมองข้างแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัว ที่บอกว่าแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าแล้วก็ชะลอความเร็วให้อัตโนมัตินะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโซน่านะครับเป็น parking sensor นั่นแหละรอบคันนะครับแล้วก็ปิดเปิดปิดระบบกันลื่นไถลนะครับผมก็สามารถที่จะมาเปิดใช้งานได้จากตรงนี้นะครับไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่จะไม่ต้องคอยกังวลว่าต้องเปิดไฟตอนไหนนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดู วัสดุนะครับของคอนโซลการตกแต่งภายในนะวัสดุของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับไม่ใช่บุนวมนุ่มๆนะตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะให้มันบุนวมนะแต่ว่าเป็นพลาสติกแข็งข้อดีมันก็คือมันทนทานนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับตรงนี้ก็ลองคิดพิจารณาดูแล้วกันเนาะเพราะว่าวัสดุตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเกรดของอย่าง Fortuner อย่าง Everest เขาบุนวมมาหรือว่าหุ้มหนังมาเลยนะแต่ว่า Pajero Sport ไม่ใช่เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับแล้วก็ตกแต่งตรงกรอบวิทยุกรอบแอร์ลากมาจนถึงฐานเกียร์เนี่ยนะเป็นสีดำ Piano Black นะฮะสีดำ Piano Black เนี่ยมันสวยนะมันสวยมันดูหรูหรามันดูสปอร์ตแต่มันดูแลรักษายากดูแลรักษายากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเงาไงพอมันเงาเนี่ยคราบนิ้วมือคราบสกปรกต่างๆมันเห็นได้ชัดมากคราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆก็เห็นแล้วนะอย่างเนี้ยเห็นว่าคุณเห็นคราบฝุ่นไหมในกล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยฝุ่นเล็กๆน้อยๆก็เห็นแล้วอ่ะแบบบางทีมันกวนลูกตาเราไงนะครับถ้าคนเป็นคุณเป็นคนรักความสะอาดมากๆเนี่ยอย่างแฟนผมอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยแม่งเอาผ้าเช็ดแล้วมึงทีเนี้ยมึงเช็ดทั้งวันเลยมันเป็นสีดำอ่ะสีดำเป็นโนอ่ะมึงเช็ดทั้งวันเลยเอออย่างเงี้ยนะก็นั่นแหละนะครับบางทีมันโรคจิตไง เออเนาะตามนั้นนะครับเครื่องเล่นตรงนี้เป็นเครื่องเล่น DVD นะฮะเป็นเครื่องเล่น DVD มีระบบนำทางสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเป็นระบบนำทางในตัวด้วยนะครับผมเป็นเครื่องเล่นจาก Mitsubishi เหมือนกันนะฮะตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะในเรื่องของเสียงที่ออกมาในที่ขับออกมาเนี่ยเสียงอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้ดีเด่นมากนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะสำหรับ Pajero Sport นะครับถ้าคุณต้องการอรรถรสในการฟังเพลงในเวลาเดินทางเนี่ยคุณต้องไปอัปเกรดลำโพงนะหรือว่าเปลี่ยนวิทยุที่มีกำลังขับดีกว่านี้หรือว่าเพิ่มดอก sub เพิ่ม sub box อะไรต่างๆนะคุณก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่าที่ติดรถมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ได้ดีเด่นอะไรนะฮะถัดลงมาจากวิทยุเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้แบบ Dual Zone นะฮะแยก Dual Zone เลยแยกซ้ายขวาอุณหภูมินะฮะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเพิ่มแรงลมเป็นแบบปุ่มกดต่างๆนะครับลงมาจากแอร์ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินเป็นไฟฉุกเฉินนะตรงด้านล่างนะครับก่อนที่จะถึงเกียร์เนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดระบบ Blind Spot นะแจ้งเตือนมุมอับสายตาถ้าคุณไม่ต้องการใช้คุณก็ปิดไปนะฮะไฟมันก็จะดับไปนะครับแต่ถ้าคุณต้องการใช้คุณก็เปิดแล้วไฟมันจะติดขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีการเปิดปิดแอร์หลังนะครับสั่งงานได้จากด้านหน้าถ้าคุณนั่งโดยสารกัน2คนแอร์หลังไม่ต้องการเปิดคุณก็กดให้ไฟมันดับแอร์หลังก็จะหยุดการทำงานไปนะครับผมเกียร์เนี่ยอย่างที่บอกเป็นเกียร์8 speed ควบคุมด้วยกล่องอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเป็นเกียร์เขาบอกว่าเกียร์อัตโนมัติ8 speed อัจฉริยะนะครับเนี่ยแหละนะครับการอัตราการทดเกียร์เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลแล้วก็การขับขี่เนี่ย smooth มากๆนะครับคุณต้องมาลองขับเองนะบางท่านก็บอกว่าไม่ชอบบางท่านก็บอกว่าชอบนะครับมันอยู่ที่แต่ละบุคคลแล้วกันเนาะแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่าเกียร์ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะถือว่าโอเคมากๆการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันทำได้ smooth มากแล้วตอนเร่งแซงต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วทันใจนะครับปลอดภัยนะถัดลงมาจากเกียร์นะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับระบบขับเคลื่อนนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะมีการปรับระบบขับเคลื่อนนะมีขับ2ขับ4ขับ4แบบว่าถนนโคลนถนนทรายนะครับแล้วก็ขับ4แบบ ขึ้นหินอะไรแบบปีนหินอะไรพวกนี้นะฮะก็จะสามารถปรับได้นะครับผมก็ลองเลือกใช้กันดูนะมี ปุ่มเปิดระบบช่วงล่างแบบว่าพื้นที่ขรุขระอะไรพวกนี้ด้วยถนนลื่นอะไรต่างๆก็มีให้นะครับมีระบบช่วยออกตัวเวลาทางลาดชันเวลาเราหัวทิ่มลงนะมันจะมีแบบเอาขึ้นนะครับช่วยออกตัวในทางลาดชันแบบขึ้นนะแต่ไอรุ่นขับ4นี้มีช่วยออกตัวในทางลาดชันแบบเอาหัวทิ่มลงเวลาลงเขานะก็จะมีให้นะครับผมมีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ออโต้โฮนะเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนหุ้มด้วยหนังนะแต่มันสั้นไปหน่อยมันสั้นไปหน่อยนะฮะเวลาวางแขนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับในที่พักแขนเนี่ยก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับซึ่งมันลึกมากมันลึกมากนะฮะมันลึกจริงๆนะใส่ของที่มีขนาดสูงๆอ่ะได้นะครับแล้วก็มีถาดรองให้1อันตรงนี้นะครับถาดรองวางของกระจุกกระจิกเอาไว้นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับด้านหน้าก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับที่บังแดดก็จะไม่มีไฟส่องแต่งหน้าให้นะ เป็นกระจกเฉยๆไม่มีไฟนะครับ ก็มีเท่านี้มีที่ใส่แว่นตาตรงนี้นะครับที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากนะครับแล้วก็มีไฟส่องแผนที่นะที่เป็นสีอัมพันธ์นะเป็นไฟสีเหลืองไม่ใช่ LED นะครับโอเคนะครับด้านหน้าก็จะมีเพียงประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเบาะแถวที่2และเบาะแถวที่3กันว่ามีอะไรให้ดูบ้างตามไปครับทีนี้เรามาดูแถวที่2กันนะแถวที่2เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับนี่เลยนะหูฟังนะอย่างที่บอกไปเป็นหูฟังอินฟราเรดนะครับผมเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เชื่อมต่อกับจอกลางตรงนี้นะฮะนี่นะครับก็จะมี2อันนะนี่ครับจอกลางตรงนี้นี่เป็นไงล่ะก็จะมีจอกลางแล้วก็มีเครื่องเล่นแยกนะเป็นเครื่องเล่น DVD นะเห็นไหมเป็นเครื่องเล่น DVD นะครับผมรองรับ ไฟล์เสียง MP3 WMA และ AAC นะครับผมเป็นเสียงแบบ High Resolution นะก็จะเป็นเสียงแบบที่ไพเราะแยกชิ้นดนตรีได้ดีนะครับ ACC AAC เนี่ยนะรองรับ DVD ด้วยเวลาคุณเปิดเนี่ยเสียงจะไม่ได้ออกลำโพงนะฮะลำโพงจะออกแค่วิทยุด้านหน้านะด้านหลังเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะฟังจะดูแยกจากด้านหน้าคุณต้องใส่หูฟังอินฟราเรดนะครับซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยมันใช้ถ่านเว้ยหูฟังใช้ถ่านนะนี่นะก็คือเปิดตรงนี้หูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบใช้ถ่านนะฮะคุณก็สามารถถอดใส่ถ่านได้จากตรงตัวหูฟังด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้ายนะฮะนี่นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ที่หูฟังด้านขวานะพอเปิดก็จะมีไฟ power ติดขึ้นมานะครับคุณสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตัวหูฟังนี้เลยนะมันก็จะแยกเป็นส่วนตัวนะมันก็จะเป็นส่วนตัวสำหรับการนั่งฟัง entertainment ต่างๆสำหรับเบาะแถวที่2และแถวที่3นะครับแต่มันมีแค่2อันไงก็แค่2คนเท่านั้นนะถ้าเบาะแถว3เนี่ยต้องการจะดูด้วยก็คือดูแค่ภาพอย่างเดียวนะดูแค่ภาพอย่างเดียวเพราะว่าไอ้2คนที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยมันฟังอยู่แล้วนะครับมันได้ยินเสียงแค่2คนนะสำหรับตรงกลางก็มีเท่านี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มปรับแอร์นะเพิ่มแรงลมลดแรงลมนะครับไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะช่องแอร์ก็จะอยู่ตามด้านข้างของตัวรถนะอยู่ด้านข้างนะซ้ายขวานะครับทั้ง3แถวทั้ง2แถวนะแถวที่2และแถวที่3นะครับก็มีไฟส่องแผนที่มาให้อยู่ตรงนี้นะถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันมีทั้งหมด7ใบนะครับมีที่หัวเข่าคนขับด้วยนะฮะก็จะมีที่เบาะมีที่เสากลางแล้วก็ที่คู่หน้าคอนโซลคู่หน้านะก็จะมีทั้งหมด7ใบนะครับสำหรับถุงลมนิรภัยเนาะแล้วก็ ที่ด้านหลังเนี่ยยังมีช่องเขาเรียกกระเป๋าจิงโจ้นะกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของนะครับ2อันเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกนะฮะอย่าไปใส่ของที่มันมีขนาดใหญ่นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะขาดนะฮะพอมันขาดแล้วไงต่อก็ต้องไปหาร้านเบาะตัดเย็บให้ใหม่นะตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องใส่ของที่มันมีลักษณะใหญ่โตมโหฬารนะครับแล้วตรงกลางยังมีที่พักแขนมาให้ด้วยนี่ที่พักแขนแต่ว่าที่พักแขนเนี่ยมันดูแปลกๆเห็นไหมมันดูแปลกๆนะครับเพราะว่าเขาต้องซ่อนที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะพอซ่อนที่วางแก้วน้ำปุ๊บไอตัวชิ้นหนังที่เอาไว้รองแขนเนี่ยมันก็จะสั้นทีนี้เวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวที่พักแขนตรงนี้นะก็บอกไว้เป็นข้อมูลนะในการตัดสินใจนะครับส่วนเบาะแถวที่3เบาะแถวที่3เนี่ยถ้าตัวไซส์ผมเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ไปนั่งเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่หัวเข่ามันไม่มีนะแต่พื้นที่ศีรษะมันมีนะพื้นที่ศีรษะมันมีแต่พื้นที่หัวเข่ามันแทบจะไม่เหลือเลยอะนะครับเวลานั่งก็ต้องนั่งชันเข่าอย่างนี้นะก็ต้องนั่งชันเข่าอย่างนี้นะครับเบาะแถวที่3นะถ้าตัวไซส์ผมสูง185นะแต่ถ้าคุณตัวเล็กกว่าผม160 150โอ้สบายนั่งสบายเลยนะฮะเพราะว่าพื้นที่ศีรษะมีให้เหลือๆแล้วเขาทำช่องเว้าเอาไว้ให้เห็นไหมเนี่ยเป็นช่องเว้าสำหรับศีรษะนะครับเพิ่มพื้นที่ศีรษะให้คนที่นั่งเบาะแถวที่3ไงแล้วก็มีกระจกหูช้างขนาดใหญ่ทำให้แถวที่3เนี่ยนั่งแล้วไม่อึดอัดนะนั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับมีปลั๊กชาร์จแบตให้สำหรับเบาะแถวที่3ตรงนี้1อันนะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2อันนะครับอยู่ทางด้านขวาของตัวรถด้านซ้ายไม่มีนะครับด้านซ้ายไม่มีที่วางแก้วน้ำนะก็จะมีแค่ด้านขวาอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะสภาพโคตรสวยนะฮะสภาพโคตรสวยเลยแล้วก็ฟังราคากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ 2.4 ดีเซลนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่น GT Premium นะครับผมปีโมเดล 2015 จดทะเบียนปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลนะครับราคาจำหน่ายที่ 840,000 บาท ท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ลองดูตามคลิปผมนะดูถ้าดูจนจบนะก็ดูว่าตรงไหนเป็นจุดที่คุณไม่ชอบตรงไหนเป็นจุดที่คุณชอบแล้วลองเอามาบวกลบคูณหารกันนะครับว่าสมเหตุสมผลไหมที่จะซื้อคันนี้นะครับผมเพราะว่ารถที่ดีที่สุดคือรถที่ตรงกับการใช้งานของคุณมากที่สุดนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับใน YouTube Channel นะฮะหรือว่าถ้าสนใจคันนี้ก็โทรมาได้นะครับที่ 0901011015 นะโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ